Tech on time.
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นโดยเฉพาะสาวก Apple นั้นคงได้ติดตามข่าวและความเคลื่อนไหวของสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดจาก Apple ใช่แล้วครับ iPhone หก นั่นเอง ซึ่งในตอนแรกนะครับก่อนที่ iPhone หก จะเปิดตัวนั้นก็มีกระแสออกมาว่าเมืองไทยของเรานั้นจะได้เป็นกลุ่มประเทศแรกที่จะได้ใช้ iPhone หก แต่เมื่องานเปิดตัว iPhone หก ผ่านไป สาวก Apple ในประเทศไทยผิดหวังกันไปตามๆกัน เมื่อไม่มีประเทศไทยอยู่ในรายชื่อกลุ่มประเทศแรกของการขาย iPhone หกแต่การรอคอยใกล้ถึงเวลาสิ้นสุดลงแล้วครับ เมื่อทาง Apple ได้ประกาศรายชื่อประเทศที่จะได้ขาย iPhone หก ภายในเดือนนี้ออกมาทำให้สาวกที่รอคอย iPhone หก เครื่องศูนย์ไทยอยู่นั้นได้สมใจสักทีครับ เพราะว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ประเทศไทยจะเริ่มวางจำหน่าย iPhone หก อย่างเป็นทางการแล้วครับช่วงนี้ผมเลยมีข่าวดีสำหรับผู้ใช้บริการของ Truemove H ครับ เพราะว่าทาง Truemove H ได้เปิดให้จอง iPhone หก อย่างเป็นทางการผ่านหน้าเว็บไซต์ Truemove H ในวันนี้แล้ว
Tech on time.